รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ภูมิใจเสนอ Top ไฟว์ จาก สองร้อย คอลัมน์ทางนิตยสารและหนังสือพิมพ์ สี่สิบห้า พ็อกเก็ตบุ๊กแนะนำเมนูเด็ดและ แปดสิบแปด เว็บไซต์และบล็อกชวนชิม คือที่มาของการจัดอันดับของเรา เพื่อที่จะค้นหาสุดยอด ห้า อันดับของอาหารจานเด็ดทั่วกรุง ไทยประกันชีวิต อีซูซุ Green Day ร้านอาหารวาย Happening Top ไฟว์ สุดยอด ห้า อันดับของทุกสรรพสิ่ง สำหรับวันนี้ Top ไฟว์ จะขอนำเสนอเมนูพิเศษในตำนาน ที่ไม่ว่าใครๆ ก็ห้ามพลาดในตอนเย็นตาโฟ จาก เจ็ดร้อย ร้านเย็นตาโฟทั่วกรุง ที่ผ่านการคัดสรรจากคอนักชิมมากมาย จากทั่วสารทิศต่างการันตีเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า นี่คือสุดยอดร้านเย็นตาโฟที่อร่อยจนลืมไม่ลง และ ห้า ร้านเย็นตาโฟที่ถูกจัดอันดับให้อยู่ใน Top ไฟว์ จะเป็นที่ไหนกันบ้าง ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ร้านแรก ตี๋เย็นตาโฟรสเด็ด เย็นตาโฟขั้นเทพแห่งแยกสำราญราษฎร์รสชาติที่แซ่บถึงใจ และเครื่องที่จัดเต็มในทุกรายละเอียด จึงกล้าการันตีในรสชาติที่ไม่แพ้ใครในปัตตภี
อร่อยแซ่บเวอร์ต้องเจอกันที่แยกประตูผีตี๋เย็นตาโฟรสเด็ด
ร้านที่สองในอ้วนเย็นตาโฟ เย็นตาโฟในตำนานกว่า ห้าสิบ ปี ด้วยเครื่องที่คิดค้นสูตรเด็ดจนได้เคล็ดลับที่อร่อย กลมกล่อมและไม่เหมือนใครเหล่านักชิมจึงให้ฉายาเย็นตาโฟขั้นเทพแห่งย่านเสาชิงช้า
อร่อยสะอาด รสชาติเป็นเอกลักษณ์ ต้องร้านนายอ้วนเย็นตาโฟครับ
ร้านที่สามเย็นตาโฟฟ้าผ่าสูตรคุณเอ๋ ร้านเย็นตาโฟรสจัดจ้านชื่อดังแห่งย่านวังหินด้วยหลักการที่ว่าอาหารไม่ใช่แค่อร่อยแต่ต้องสวยงามจึงทำให้เย็นตาโฟฟ้าผ่าชามนี้ได้ชื่อว่าเป็นวาไรตี้เย็นตาโฟตัวจริง
เย็นตาโฟฟ้าผ่าแซ่บซ่าผ่าถึงใจค่ะ
ร้านที่สี่ไทยรุ่งเรืองเย็นตาโฟชื่อดังสนั่นแห่งหน้าวัดไตรมิตรซอสเย็นตาโฟสูตรลับเฉพาะและลูกชิ้นปลากว่าห้าชนิดที่ทำใหม่ทุกวันนุ่มอร่อยไม่เหมือนใครไทยรุ่งเรืองจึงได้ชื่อว่าเป็นเย็นตาโฟที่รสเลิศลิ้นชวนให้ลิ้มลองซะเหลือเกิน
ไทยรุ่งเรืองเชื่อมสายใยสู่ความอร่อยครับ
และร้านสุดท้ายเย็นตาโฟฮ่องเต้ สุดยอดร้านเย็นตาโฟเก่าแก่แห่งศรีย่านต้นตำรับเครื่องเย็นตาโฟอัดแน่นล้นชามเย็นตาโฟฮ่องเต้จึงเตะตาต้องใจนักชิมมาแล้วทั่วสารทิศ
เครื่องแน่นเต็มชามของใหม่สดมีคุณภาพ ต้องเย็นตาโฟฮ่องเต้เท่านั้นนะคะ ฮ่อฮ่อฮ่อ
และในช่วงต่อไปสี่ส่วนประกอบหลักของเมนูเด็ดชามนี้ร้านไหนจะถูกใจแก๊งนักชิมของเราบ้างห้ามพลาดเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเราไปชมสาระดีๆกันก่อนดีกว่าในช่วงอร่อยอย่างมีคุณค่ากับ Green Day คุณผู้ชมครับผักชนิดต่างๆนั้นมีประโยชน์อย่างมากและมีให้เลือกรับประทานหลากหลายชนิดแต่สำหรับบางคนแล้วไม่ชอบรับประทานผักเอาซะเลย ในปัจจุบันจึงมีการคิดค้นผลิตภัณฑ์ผักและผลไม้แปรรูปหลากหลายชนิดซึ่งผ่านกระบวนการถนอมอาหารแบบใหม่ที่ทำออกมาได้ถูกใจผู้บริโภคทุกเพศทุกวัยและกำลังเป็นที่พูดถึงมากในขณะนี้
รู้สึกว่ามันเป็นรสชาติสัมผัสที่ดีมากเลยนะคะ ถ้าเกิดเอาไปจิ้มกับน้ำพริกเผานะคะ ก็คงจะแบบอร่อยกว่านี้
เหมือนขนมเลยอ่ะนี่ผักจริงๆปะเนี่ยอร่อยจริงๆอ่ะ
ซึ่งมีผลิตภัณฑ์ผักหลากหลายชนิดเช่นฟักทองกรอบบรอกโคลีกรอบกระเจี๊ยบกรอบหัวหอมกรอบ ผู้นำผลไม้กรอบแปรรูปมีวางจำหน่ายทั้งในประเทศไทยและส่งออกไปขายยังหลายประเทศทั่วโลกเช่นญี่ปุ่น รัสเซีย สิงคโปร์ เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้เราได้รับคุณประโยชน์แบบง่ายๆอร่อยอย่างมีคุณค่าจริงๆที่สำคัญยังราคาไม่แพงอีกด้วยครับ ช่วงอร่อยอย่างมีคุณค่ากับ Green Day กลับมาในช่วงที่สองของ Top 5 สุดยอด ห้า อันดับของทุกสรรพสิ่งกับสุดยอดเมนูเย็นตาโฟ และแก๊งนักชิมของเราในวันนี้จะเป็นใครกันบ้างไปทำความรู้จักกับพวกเขากันครับ พลตำรวจเอกสุวัฒน์ธำรงศรีสกุลหรือที่รู้จักกันในนามสารวัตรหนุ่ยสุดยอดนักชิมผู้คร่ำวอดในเรื่องอาหารมายาวนานกว่า สามสิบ ปี ชายเล็กบดินทร์คอลัมนิสต์หนุ่มนักชิมมืออาชีพเจ้าของผลงานแนะนำร้านอาหารที่เรียกว่าเป็น The Best Seller อร่อยลืมอิ่มซิริออนม้ามณี food stylist และกรรมการผู้จัดการบริษัทเทรเบียงจำกัดเลี้ยงมีนักชิมจากทางบ้านที่สมัครมาทาง Facebook ของเราอีกสองท่านนั่นก็คือสาธิตปุณณภพถาวรหรือแบงค์มัคคุเทศก์อิสระผู้ตระเวนหาเย็นตาโฟอร่อยมาแล้วทั่วประเทศพิญญาตันติวัฒนะหรืออิ่มครูติวเตอร์สาวและล่ามอิสระผู้รักการชิมเป็นชีวิตจิตใจถึงเวลาที่ห้าร้านขั้นเทพของเราจะต้องมาแสดงฝีมือกันแล้วไปดูกันสิครับว่าแต่ละร้านเขาจะมีจุดเด่นอย่างไรบ้าง เริ่มจากร้านตีเย็นตาโฟรสเด็ดเครื่องเย็นตาโฟคุณภาพที่จัดเต็มอยู่ในชามทั้งฮือกล้วยลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งปลาเส้นเกี๊ยวปลาบวกด้วยรสชาติที่แซ่บแบบถึงใจที่ใช้ซอสสูตรเด็ดที่ทำจากปลายข้าวและน้ำซุปที่เคี่ยวจากกระดูกหมูด้วยนั้นรสชาติจึงแซ่บโดนใจซะเหลือเกินร้านนายอ้วนเย็นตาโฟ น้ำซุปกระดูกหมูที่เคี่ยวทั้งคืนจนหอมเข้าเนื้อปรุงกับซอสเย็นตาโฟสูตรลับเฉพาะที่ทำจากมะเขือเทศและมันเทศรสชาติยากที่จะอธิบายและยังมีเครื่องเย็นตาโฟคุณภาพที่ทำขึ้นเองใหม่สดทุกวันและยังมีบะเต็งหมูสามชั้นผัดกับซีอิ๊วช่วยเพิ่มความหวานมันให้กับเย็นตาโฟจึงทำให้เย็นตาโฟชามนี้เกินคำว่า perfect จริงๆร้านเย็นตาโฟฟ้าผ่าโดดเด่นในส่วนของรสชาติที่จัดจ้านสถานสู่นำเอากระดูกสันหลังของหมูมาเคี่ยวกว่าห้าชั่วโมงผสมกับน้ำมันงาและรากเห็ดหอมเพื่อให้น้ำซุปกลมกล่อมปรุงกับซอสที่ทำจากมะเขือเทศมาผสมกับเครื่องปรุงฟ้าผ่าสูตรเด็ดของทางร้านและยังมีเครื่องเย็นตาโฟหลากหลายชนิดอัดแน่นอยู่เต็มเต็มชามเรียกได้ว่าจัดเต็มมาขนาดนี้สมแล้วกับฉายาวาไรตี้เย็นตาโฟของจริงร้านไทยรุ่งเรืองจุดเด่นอยู่ที่เย็นตาโฟสูตรเด็ดที่จัดให้แบบไม่มียั้งทั้งฮือกล้วยทอดต้มลูกชิ้นปลากุ้งและยังมีลูกชิ้นเห็ดที่รับประกันความอร่อยแบบขั้นเทพน้ำซุปที่กลมกล่อมเมื่อได้ปรุงกับซอสเย็นตาโฟที่เป็นสูตรลับของต้นตระกูลมากกว่าสี่สิบปีรสชาติกลมกล่อมที่โซยแบบไม่มีเซ็งจึงทำให้เย็นตาโฟชามนี้เอาชนะใจนักชิมมาแล้วทั่วประเทศร้านเย็นตาโฟฮ่องเต้สุดยอดตำนานร้านเย็นตาโฟเครื่องแน่นตามแบบฉบับฮ่องเต้ด้วยเครื่องเย็นตาโฟที่ให้มาแบบจัดเต็มทั้งลูกชิ้นแคระลูกชิ้นกุ้งทอดลูกชิ้นปลาเกี๊ยวปลาฮือกล้วยเต้าหู้หมึกกรอบและจุดเด่นที่ขาดไม่ได้เลยก็คือลูกรอกที่นำเอาหมูสับผสมไข่เป็ดยัดลงในไส้หมูเมื่อได้ทานคู่กับน้ำซุปเย็นตาโฟที่ต้มจากกระดูกหมูปรุงกับน้ำซอสตามแบบฉบับฮ่องเต้เพียงเท่านี้กระเพาะของผมก็แทบจะอดใจไม่ไหวแล้วล่ะครับและสี่ส่วนประกอบหลักสำหรับเมนูเด็ดชามนี้ที่เราจะทำการวัดความอร่อยแบบขั้นเทพนั่นก็คือผัก เส้น น้ำซุป และเครื่องเย็นตาโฟ โดยที่เราเริ่มจากผักของร้านตี๋เย็นตาโฟกันก่อนเลยครับ
ผักนะครับแชร์เล็กให้ไปเลยครับเก้าคะแนนนะครับผมผักบุ้งนะครับกรอบนะครับมีทั้งก้านเล็กก้านใหญ่อร่อยครับ
ต่อกันที่ร้านนายอ้วนเย็นตาโฟ
ก็ให้ เก้า คะแนนนะคะ ก็เป็นผักบุ้งค่ะ ก็สดดีนะคะ ไม่เหี่ยวเท่าไหร่สีสันสวยงามค่ะ
ร้านเย็นตาโฟฟ้าผ่า
ผักนะคะให้ที่ แปดจุดห้า คะแนนค่ะ ผักกรอบนะคะ แล้วก็ชิ้นกำลังดีค่ะ
ร้านไทยรุ่งเรือง
ผักของร้านไทยรุ่งเรืองเย็นตาโฟนี่ผมให้เก้าเหมือนกันครับผม เนื่องจากผักที่นี่มีความสดกรอบครับผม
ร้านเย็นตาโฟฮ่องเต้
ผักบุ้งให้ เก้าจุดห้า ครับเขาเขาใช้กรรไกรตัดนะครับ ส่วนที่เป็นก้านนี่กรอบ แล้วส่วนที่เป็นปลายใบนี่นุ่มอร่อยครับ
สำหรับผักร้านที่ได้คะแนนรวมสูงที่สุดในหัวข้อนี้ก็คือ ร้านเย็นตาโฟฮ่องเต้ มากันที่ส่วนต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือเส้นนั่นเองครับ โดยที่เราจะเริ่มจากเส้นของร้านตี๋เย็นตาโฟกันก่อนเลย
ตี๋เย็นตาโฟเส้นให้เก้าครับ ก็ลวกได้นิ่มได้มาตรฐาน
ต่อกันที่ร้านนายอ้วนเย็นตาโฟ
ค่ะสำหรับเส้นนะคะให้ไปเลยค่ะ เก้าจุดห้า คะแนน เพราะว่าแบบเหนียวนุ่มหนึบหนับอร่อยมากค่ะ
ร้านเย็นตาโฟฟ้าผ่า
เก้าจุดห้า คะแนนนะครับ เส้นก็ขาวสะอาดมากๆเลยครับ พอทานลงไปแล้วเนี่ยโอ้โหรสชาติอืมดีมากอร่อย
ร้านไทยรุ่งเรือง
เก้าจุดห้า คะแนนเลยค่ะ เพราะว่าเส้นนี่นะคะ นุ่มนะคะ ขาวตักเข้าปากไปนี่เคี้ยวแบบนุ่มไปหมดเลยค่ะ
ร้านเย็นตาโฟฮ่องเต้ครับ
เส้นของร้านเย็นตาโฟฮ่องเต้นี่ผมให้เก้าเลยครับผม เพราะว่าลวกได้ดีแล้วก็ไหลลื่นลงคอได้ดีเลยครับ
สำหรับเส้นร้านที่ได้คะแนนรวมสูงที่สุดในหัวข้อนี้ไปก็คือ ร้านไทยรุ่งเรือง แต่เรายังเหลืออีกสองส่วนประกอบสำคัญที่จะเป็นตัวชี้วัดความอร่อยแบบขั้นเทพของเมนูเด็ดชามนี้ร้านไหนจะสามารถครองใจแก๊งนักชิมของเราไปได้บ้างต้องติดตามช่วงหน้านะครับแต่ก่อนอื่นไปดูกันสิครับว่ากว่าจะได้เย็นตาโฟในหนึ่งชามนั้นเขามีสูตรเด็ดเคล็ดลับดีๆในการทำอย่างไรบ้างเราไปชมกันในช่วงเปิดเมนูเด็ดกันเลยครับ เปิดเมนูเด็ดวันนี้เราจะเปิดเมนูเด็ดกันที่ร้านเย็นตาโฟฟ้าผ่าสูตรคุณเอกันครับ
ค่ะส่วนประกอบในการทำเย็นตาโฟนะคะก็จะรวมถึงการเลือกเส้นด้วยนะคะแล้วก็ลูกชิ้นแล้วก็จะเน้นที่ตัวน้ำซอสเป็นหลักนะคะส่วนในตัวของน้ำซอสเย็นตาโฟฟ้าผ่าสูตรคุณเอนะคะก็คือว่าทางเราก็จะมีเคล็ดลับก็คือเราจะไปคัดมะเขือเทศเนี่ยค่ะมาทำการนึ่งพอเรานึ่งเสร็จแล้วนะคะแล้วก็มาทำการต้มนะคะการต้มนี่คือเราก็ปรุงเค็มเปรี้ยวหวานตามปกติทั่วไปอะค่ะใส่น้ำมันหอยสักหน่อยนึงนะคะใส่งาคั่วหน่อยนึงนะคะเพื่อให้มีความหอมค่ะนั้นเครื่องลูกชิ้นที่เราใส่เนี่ยนะคะก็มีลูกชิ้นปลานะคะแล้วก็ลูกชิ้นกุ้งเพื่อเน้นความหอมขึ้นไปนะคะแล้วก็มีเกี๊ยวปลามีปลาหมึกแช่นะคะมีการเอ่อมีการใส่เลือดนิดนึงสิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือว่ากุ้งชุบแป้งทอดเนี่ยค่ะเอกลักษณ์ของทางร้านค่ะ
เมื่อทุกอย่างพร้อมก็ลงมือทำกันได้เลย
และนี่ก็คือสูตรเด็ดเคล็ดลับเย็นตาโฟฟ้าผ่าสูตรคุณเอ๋ค่ะ
ยังอยู่กับรายการ Top ไฟว์ สุดยอด ห้า อันดับของทุกสรรพสิ่ง ผ่านไปแล้วกับการให้คะแนน สอง ส่วนประกอบแรกของเมนูเด็ดชามนี้ มากันที่อีกหนึ่งส่วนประกอบที่ถือว่าสำคัญมากๆสำหรับเมนูเด็ดชามนี้ นั่นก็คือ น้ำซุป เรามาเริ่มกันที่น้ำซุปของร้านตี๋เย็นตาโฟกันก่อนเลยครับ
ให้ไปเลยค่ะที่ เก้าจุดห้า คะแนน เพราะว่าหืมรสชาติจัดจ้านมากเข้มข้นมากกำลังดีไม่ต้องปรุงค่ะ
ต่อกันที่ร้านนายอ้วนเย็นตาโฟ
น้ำซุปให้ เก้าจุดห้า ครับ เป็นซุปใสๆนะครับ แล้วก็รสชาติอร่อยครับ
ร้านเย็นตาโฟฟ้าผ่า
ผมให้เต็มสิบเลยครับผมเอ่อร้านนี้จะมีจุดเด่นที่น้ำมันงาครับผมเอ่อจะลอยเตะจมูกมาในขณะที่เสิร์ฟเลยครับ
ร้านไทยรุ่งเรือง
เก้าจุดห้า คะแนนนะครับผม น้ำซุปอื้อหือซดแล้วคล่องคอมากๆเลยนะครับ เวลาส่วนผสมหลายอย่างเข้ากับน้ำซุปได้อย่างลงตัว
ร้านเย็นตาโฟฮ่องเต้ครับ
น้ำซุปค่ะให้ เก้า คะแนนนะคะ เพราะว่าน้ำซุปเนี่ยปรุงมาได้อย่างลงตัวแล้วนะคะ รสชาติดีมากเลยค่ะรสลื่นคอเลยค่ะ
สำหรับน้ำซุปร้านที่ได้คะแนนรวมสูงที่สุดในหัวข้อนี้ก็คือ ร้านเย็นตาโฟฟ้าผ่า มาถึงส่วนประกอบสุดท้ายที่เรียกได้ว่าถูกอกถูกใจใครหลายๆคน นั่นก็คือเครื่องเย็นตาโฟนั่นเอง เรามาเริ่มกันที่ร้านตี๋เย็นตาโฟกันก่อนเลย
เก้าจุดห้า เหมือนกันครับผม เนื่องจากตัวเครื่องแม้จะไม่ได้เยอะ แต่ว่าลูกชิ้นมันสดใหม่กรอบตลอดครับ
ร้านนายอ้วนเย็นตาโฟครับ
เก้าจุดห้า คะแนนครับผม เครื่องเยอะมากนะครับ
ร้านเย็นตาโฟฟ้าผ่า
เครื่องเย็นตาโฟนะคะ ให้ไปเลยที่ เก้า คะแนนค่ะ เพราะว่าเครื่องหลากหลาย ลูกชิ้นปลาก็ไม่คาว และที่สำคัญมีกุ้งทอดด้วยกรอบนอกนุ่มในมากๆเลยค่ะ
ร้านไทยรุ่งเรือง
เครื่องเย็นตาโฟให้ เก้าจุดห้า เหมือนกันครับ เพราะว่าที่นี่ทราบว่าเขาทำเองนะครับ เพราะฉะนั้นลูกชิ้นเนี่ยจะทำได้นุ่มนะครับ ไม่มีกลิ่นคาวครับ
ร้านเย็นตาโฟฮ่องเต้ครับ
เครื่องเย็นตาโฟร้านนี้นะคะให้ เก้าจุดแปด คะแนนเลยค่ะ เพราะว่าให้เยอะมากเลยนะคะ ได้ตรงคะแนนความหลากหลายเนี่ยค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยซ้ำที่อื่นด้วยนะคะ
สำหรับเครื่องเย็นตาโฟ ร้านที่ได้คะแนนรวมสูงที่สุดในหัวข้อนี้ก็คือ ร้านเย็นตาโฟฮ่องเต้ เราไปดูกันดีกว่าครับว่านักชิมของเราจะชื่นชอบร้านไหนเป็นพิเศษ
เย็นตาโฟห้าร้านนี้นะคะร้านที่ชอบมากที่สุดแน่นอนต้องเป็นเย็นตาโฟฟ้าผ่าค่ะ
สำหรับร้านที่ประทับใจผมมากที่สุดนะครับคือร้านเย็นตาโฟฟ้าผ่าครับผม
ค่ะสำหรับร้านเย็นตาโฟที่ประทับใจที่สุดนะคะก็คือร้านอ้วนเย็นตาโฟค่ะ
ร้านที่ประทับใจชายเล็กมากที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือ ร้านเย็นตาโฟฮ่องเต้สี่ย่านครับ
ในความเห็นของผมนะครับไทยรุ่งเรืองนะครับผมประทับใจมากนะครับ
แต่ละร้านมีสูตรเด็ดความอร่อยแตกต่างกันไปซึ่งไม่ว่าใครๆก็ต้องหาโอกาสไปลองชิมกันให้ได้สักครั้งในชีวิตส่วนจะไปกันอย่างไรนั้นถึงเวลาแบ่งปันเส้นทางขุมทรัพย์ความอร่อยกันแล้วในช่วงชี้เป้าเมนูเด็ดกับอีซูซุ ตีเย็นตาโฟจากถนนมหาชัยมุ่งหน้าแยกสำราญราษฎร์ร้านตีเย็นตาโฟรสเด็ดตั้งอยู่บริเวณหัวมุมแยกสำราญราษฎร์พอดี ในอ้วนเย็นตาโฟเสาชิงช้า จากเสาชิงช้าตรงไปทางเทวสถานให้เลี้ยวเข้าซอยโบสถ์พราหมณ์ตรงไปสามร้อยเมตรจะเจอร้านในอ้วนเย็นตาโฟอยู่ทางขวามือ เย็นตาโฟฟ้าผ่าจากถนนเกษตรนวมินทร์ถึงแยกลาดปลาเค้าให้เลี้ยวขวาเข้าถนนวังหินตรงไปจนถึงซอยวังหินเจ็ดสิบบริเวณหน้าปากซอยจะเห็นร้านเย็นตาโฟฟ้าผ่าอยู่ทางด้านซ้ายมือ ไทยรุ่งเรือง จากถนนพระรามสี่ผ่านหัวลำโพงเข้าถนนตรีมิตรตรงมาถึงซอยสุกรสองร้านไทยรุ่งเรืองจะอยู่ปากซอยสุกรสองตรงข้ามวัดไตรมิตร เย็นตาโฟฮ่องเต้จากสีย่านไปทางราชวัตรตามถนนนครชัยศรี สี่ร้อยเมตรจะถึงสี่แยกร่วมจิตเลี้ยวซ้ายไปประมาณยี่สิบเมตรร้านอยู่ในตรอกริมห้องแถว จากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบร้านติ่มซำทั่วกรุงผ่านการคัดสรรจากคอนักชิมมาแล้วทั่วสารทิศคัดมาเพียงห้าสุดยอดร้านติ่มซำขั้นเทพในสัปดาห์หน้าร้านไหนจะถูกจัดอันดับให้อยู่ใน Top ห้า ของเราบ้างต้องติดตามกันให้ดีนะครับร่วมสมัครมาเป็นแก๊งนักชิมและติดตามความเคลื่อนไหวของ Top 5 สุดยอด ห้า อันดับของทุกสรรพสิ่งได้ที่แฟนเพจ Facebook สำหรับวันนี้สวัสดีครับ